เอาหูมาหูมา
<laughs> เขามีอะไรจะบอกเขามีอะไรจะบอก เขามีอะไรจะบอกเอาหัวใกล้ๆเลย เขามีอะไรจะบอกเอาหัวใกล้ๆนิ้ว เขามีอะไรจะบอก โอ้ย
ไปนอนไหมอะ
ทุกคนเขาบอกว่ายูพูดว่าลาบหมูลาบหมู
<laughs> จริงเหรอ